ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้ดูไพ่ยิปซีอาจารย์บาร์บี้นะคะ วันนี้นะคะบาร์บี้ก็จะมาทำคลิปเป็นคลิป Random Reading นะคะ หัวข้อว่าเขาอยากจะชัดเจนกับเราไหมนะคะ เราและเขาเนี่ย จะมีสถานะชัดเจนไหม แล้วก็เมื่อไหร่นะคะ แล้วเขาอยากจะชัดเจนกับเราไหมนะคะ การอ่านครั้งนี้เป็นการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ ก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใจเป็นดวงของตัวเอง 100% ใครที่อยากปรึกษาส่วนตัวนะคะ แอดไลน์มาได้เลย เข้าไปดูรีวิวได้นะคะ ที่ชุมชนแล้วก็ที่ แฟนเพจของบาร์บี้นะคะ บาร์บี้ปักหมุดเอาไว้ด้านล่างเลยนะคะ จะเห็นแฟนเพจของบาร์บี้นะคะ ถ้าใครยังรู้สึกไม่มั่นใจนะคะ ในการมาปรึกษากับบี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูรีวิวได้เลยนะคะ รีวิวแน่นๆจุกๆเลยก่อนที่จะตัดสินใจมาดูนะคะ จะมีทั้งแบบปรึกษาแบบอัดคลิปวิดีโอแล้วก็ถามตอบนะคะ รับรองได้คำตอบชัดเจน 100% นะคะ บี้เคลมการันตีเลยว่าบี้เป็นคนที่ดูชัดเจนนะคะ โน 1 แน่นอนนะ แล้วก็ใครที่อยากมาเรียนคลาสนะคะ 21 วันลืมแฟนเก่า ตอนนี้มีรีวิวเยอะมากเข้าไปดูได้เลยนะคะ สำหรับคนที่เจ็บปวด อกหัก คิดถึงแฟนเก่าแล้วรู้สึกแบบ เฮ้ย เราไม่ไหว เราจิตตก เราซึมเศร้าอ่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ได้มุ่งเน้น 100% ว่าเฮ้ย บังคับว่าคุณจะต้องลืมหรือเปล่า แต่ว่าคุณลองเข้าไปดูก่อน แล้วก็ทำให้ตัวคุณนะคะ ตัดสินใจได้อีกทีหนึ่งนะคะ เข้าไปดูรีวิวได้เลย แล้วก็คลาสที่พี่สอนอยู่ตอนนี้นะคะ จะมีคลาสยาเสน่ห์นะคะ แล้วก็ไพ่ก็จะเป็นไพ่ Romantic Angel นะ ในเดือนนี้ ส่วนเดือนเมษายนนะคะ ก็จะเป็นคลาสล้างแค้นแฟนเก่านะคะ แล้วก็ไพ่พระพิฆเนศเนาะ ใครที่สนใจอยากเรียนเรียนได้เลยนะคะ ยาเสน่ห์ก็สำหรับคนที่อยากให้คนชอบนะคะ อยากให้คนรักคนหลง อยากให้แฟนเก่ากลับมา อยากให้แฟน ความสัมพันธ์ดีขึ้นนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งแบบ มีอาชีพแบบอย่างบาร์บี้อย่างเงี้ย ขายของหรือว่าพูดอะไรอย่างเงี้ย ทำให้เขารู้สึกเหมือนแบบสนใจเรามากขึ้น รักเรามากขึ้นนะคะ ก็ใช้ยาเสน่ห์ได้เลยเนาะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ เขาจะมีคอมมิตเมนต์กับเราไหม โอ้โห พอเปิดอันนี้คือปิวเลย ร้อนนะทุกคน แบบว่าช่วงนี้มันหน้าร้อนเนาะ โอ้หัวปิวเลยอะ น่าเกลียดมาก <laughs> แต่คือแบบถ้าบี้ไม่เปิดอะ บี้ก็ทำงานไม่ได้ไง ช่างมันเถอะ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วชีวิตนี้ <laughs> เขาอยากจะมีคอมมิต เขาจะชัดเจนกับเราไหมอะ เด็กถือ ถ้วยนะคะ คุณกำลังดิวอยู่กับคนที่เขา เป็นอายุน้อยกว่าหรือเปล่า แล้วก็เป็นคนที่ บุคลิกท่าทางคือแบบว่าชอบแต่งตัวนะคะชอบแต่งตัวอะไรเงี้ย มีความต่างกับคุณมากอาจจะเป็นต่างชาติต่างประเทศนะคะหรืออาจจะเป็น นิสัยหรือศาสนาต่างนะคะโอ้โหหัว อุบาทมากช่างมันเถอะเนาะ ไม่สวยอ่านไพ่ไม่ได้เนี่ยเครียด <laughs> นั่นแหละค่ะก็คือเป็นต่างชาติต่างประเทศอาจจะมีเกณฑ์ที่จะเป็นคนมากกว่าก็ได้คือพี่ว่าอายุต่างไม่ได้แบบอายุต่างแต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องต่างกันมากนะอาจจะต่างแบบว่า แค่ไม่ใช่รุ่นเดียวกันแค่นั้นอะไรเงี้ย แบบอายุน้อยกว่าหรือมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากนะคะส่วนมากจะเป็นแบบนั้นแล้วก็ จะเป็นคนที่อาจจะมีต้องเรื่องของแบบการเดินทางนะคะ อยู่แดนไกลนะต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย get feel ปะThe Hierophant แล้วก็ เขาจะ commitment กับเราไหมหรอขึ้นไพ่แต่งงานเลยอะ ขึ้นไพ่แต่งงานคือแต่งงานแล้วหรือว่าอะไร ไพ่แต่งงานคืออะไรคะ คุณกับเขา เริ่มจากการเป็นเพื่อนก่อนนะคะอาจจะเพื่อนที่ทำงานหรือเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างนี้ สามดาบสอง สอง สอง สองเหรียญ เหมือนเอาจริงๆมี่รู้สึกว่ามันมีคนอะที่แบบอกหักเสียใจจากความรัก มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะไม่ได้รู้ว่าทุกคนหรือเปล่าแต่ว่ามีเกณฑ์เป็นไปได้ว่า บางคนอะอาจจะเคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว นะคะ คือคำถามมันถามว่าเขาจะชัดเจนกับเราไหมอะมันมีสองคำตอบที่บี้จะตอบก็คือหนึ่งคือเขาอาจจะชัดเจนถึงขั้นแต่งงานเลยสองคือน่าจะเป็นอันที่สองมากกว่าคือเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วกับคนเก่าๆเนี่ยแหละค่ะ แล้วทีเนี้ยมันเหมือนแบบว่าล้มเหลวไม่ประสบความสำเร็จอะมันมีคนที่เพิ่งอกหักมานะ ล้มเหลวกับความรักมาแบบไม่สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยอกหักเสียใจ โดนเทโดนหักอกอะไรอย่างงี้ ยังไม่เห็นอะเดี๋ยวขอดูไปเรื่อยๆก่อนนะว่าเขาจะจริงจังไหม รู้แค่ว่ามันมีคนกลัวความรักอยู่นะคะ เขารู้สึกยังไงอะเดี๋ยวดูกันว่าเขารู้สึกยังไงกับเราโอ้โหเสียงสับไพ่คือแมนมาก มันมีเรื่องของระยะทางด้วยอะอาจจะแบบต่างชาติแน่เลย ถ้าจะมาต้องเจอกันมันก็ต้องเดินทางอะเนาะอาจจะมีในเรื่องของ long distance relationship ที่มันอาจจะแบบเป็นปัจจัยด้วยอะที่แบบคิดก่อนว่ามันจะเป็นไปได้ไหมอะแบบ เพราะว่ามันเริ่มจากการเป็นเพื่อนกันมาก่อนอะ ไม่น่าจะแบบคบกันแบบโบบาโบบาอาจจะ เกิดจากความสัมพันธ์มันเกิดจากการแบบ ขอคำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆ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 อ่ะ High Princess High Princess The Sun ทำงานร่วมกัน แป๊บนึงนะมีแฟนแล้วหรือยังเนี่ย แล้วมันก็รู้สึกดีเรื่อยๆอะค่ะจนไม่รู้แบบความรักมันก่อตัวตั้งแต่เมื่อไหร่อะ เหมือนแบบรู้สึกเหมือนต้องปรึกษาอะไรกันอย่างเงี้ยงานอะปรึกษากันอะไรกันแล้วก็เหมือนแบบอยู่ดีๆก็ in love กันอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ เดี๋ยวบี้ดูซิว่า ขอดูแป๊บนึงนะ High Princess คืออะไรคะ High Princess เจ็ดดาบมันมีการทำอะไรลับหลังอะตัวเขาเองมีครอบครัวหรือยังมีแฟนหรือยังคนที่คุณถามถึง นี่เช็คสำหรับนี้อันนี้พี่เช็คได้นะคะใครที่อยากจะดูส่วนตัวแล้วก็ อยากจะแบบว่าดูว่าเอ้ยคนเนี้ย เขามีแฟนหรือเปล่าเขาโสดจริงไหมอะไรเงี้ย มาเช็คกับบี้ได้นะคะบี้ดูให้ได้ เขามีแฟนหรือเปล่า The Devil The Devil มันก็รักสามเศร้าอยู่นะแต่ว่า ก็ไม่อ่ะมันไม่ใช่หรอกบี้ว่าเขาอ่ะเพิ่งโดนนอกใจมา เหมือนกับว่าหรือไม่ก็ตัวเขาเองอ่ะเป็นคนนอกใจแต่ก็จบอ่ะมันเหมือนแบบว่าเคยผ่านการมีแฟนหรือมีครอบครัวมาแล้วน่าจะเพิ่งเลิกกับแฟนใหม่ๆแล้วแบบเหมือนแบบ หนึ่งคือเขาอาจจะนอกใจหรือแฟนเขานอกใจเนี่ยแหละ เพิ่งเลิกกับแฟนมาเนี่ยแหละแล้วก็High Princess แล้วก็เหมือนแบบ อันนี้บางเคสนะ กำลังจะเลิกปุ๊บเนี่ยเหมือนแบบปรึกษา กับคุณน่ะ ปรึกษาว่าแบบ ว่า จะเอายังไงอะไรประมาณเนี้ยค่ะปรึกษากันนะคะมีเกณฑ์แบบว่าการปรึกษากัน ว่าจะเอายังไง จะคบกันยังไง ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ ไปปรึกษากันน่ะ แล้วก็แบบอยู่ดีๆก็ตกหลุมรักกัน อยู่ดีๆพี่ก็ทำคลิป dead air เฉยเลย ปกติพี่ไม่เคยอ่านไพ่แบบ ไม่เป็นประโยคนะ เดี๋ยวก่อน เรียบเรียงใหม่ คือมันเกิดจากการที่คุณเป็นเพื่อนกันใช่ไหมหรือว่าเป็นคนร่วมงานด้วยกันน่ะ แล้วพอสักพักหนึ่ง เหมือนไม่ได้ expect ว่าจะคบกันหรือจะรักกันนะ แต่ว่าอยู่ดีๆก็ ปรึกษาหารือกันเรื่องของงานเรื่องของความรักอะไรเงี้ย คืออาจจะเจอกันในช่วงที่อีกคนนึงเลิกกับแฟนแล้ว หรือว่ากำลังจะเลิกกันอะไรประมาณนี้ คือมันคาบเกี่ยวกันพอดีนะคะ แล้วก็เลยได้มาคุยกันนะคะ ถามว่าจะจริงจังไหม มันต้องมีคนหนึ่งอะที่แบบเพิ่งเลิกกับแฟนมา จะได้จริงจังในความสัมพันธ์ไหมคะ จะได้มีคอมมิตเมนต์ไหม ต้องรอเวลานิดนึงอะมันมีคนที่ไม่กล้า ยังเจ็บอยู่เลยอะ รู้ไหมว่าความสัมพันธ์คุณจะพัฒนาได้ต่อเมื่อ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอะไม่ตัวคุณก็เขาอะเหมือนเลียแผลใจ การที่คุณจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ได้ค่ะ คือต้อง อาศัยเรื่องของการให้คำปรึกษา ให้คำปรึกษากันนะคะ ให้คำปรึกษาแบบเหมือนแบบคอยช่วยเหลือ คอย support กันและกัน เหมือนแบบขับเคลื่อนเขาได้อะไรประมาณเนี้ย เคยเห็นป้าความรักที่มันแบบเพิ่งเลิกกับแฟนมาแล้วเหมือนแบบว่าเป็นพลังให้กับอีกฝ่ายนึง ให้อีกฝ่ายนึงก้าวเดินต่อไปอะไรประมาณเนี้ย ประมาณอารมณ์ประมาณนี้เลยอะ ก็ต้อง ช่วยเหลือกันให้คำปรึกษาซึ่งกันและกันนะคะ เท่าที่บี้ดูนะ แล้วมันจะได้พัฒนาไหมอ่ะ เหมือนแบบมันมีฝ่ายหนึ่งที่มันยังไม่พร้อมเลยอ่ะ ยังคิดถึงแฟนเก่าอยู่อะไรแบบเนี้ย คือมันก็ต้องใช้เวลาค่ะ ยังเจ็บปวดอยู่อะไรอย่างเงี้ย High Priestess กับไพ่ The Lover ตัวเลือกรักตัวเลือก เหมือนยังลืมไม่ได้อะเหมือนยังลืมแฟนเก่าไม่ได้ ยังรักอยู่อะค่ะ แปดดาบเห็นปะเหมือนมีตัวเลือกเข้ามานะ มันจะมีไม่คุณก็เขาอะ ถามว่าจะชัดเจนไหมหรอ มันต้องรออะมันเหมือนแบบต่อให้มีคนเข้ามาก็ยังแทนที่แฟนเก่าไม่ได้อะ ไม่คุณก็เขาเนี่ยทำไมช่วงนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องแฟนเก่าตลอดเลยอะ เหมือนแบบว่า มันต้องใช้เวลาจริงๆนะ แล้วถ้าใช้เวลาไปเรื่อยๆมันจะได้ไหมอะ มันจะมีคอมมิตเมนต์ไหม เพราะว่าที่พี่เห็นนะ มันจะเป็นอารมณ์แบบประมาณว่า เหมือนแบบ ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ เอาสลับกันเนาะไม่คุณก็เขาอะ พี่อ่านไพ่แบบเบอร์นิดนึงเนาะ ก็คือไม่คุณก็เขาอะจะมีคนอยู่ในใจอยู่แล้วก็คือเป็นแฟนเก่าเนี่ยแหละที่มันกลับตัวก็ไม่ได้ไปต่อก็ไม่ถึงอะแต่ทีเนี้ยพอระหว่างเวลาที่หลังจากที่เลิกกันไปอะ ก็คือไม่เคยที่จะแบบ ได้ เจอใครที่มาแทนที่แฟนเก่าอะมันก็เลยทำให้ part เนี้ยมันจะยากนิดนึงตรงที่การเปิดใจเพราะว่า เหมือนมันก็ยังไม่ใช่เท่าแฟนเก่าอะทั้งหมดอะที่เข้ามาอะไรเงี้ย จนกระทั่งมาเจอคุณเนี่ยแหละเหมือนตัวเขาเองรู้สึกนะ ไม่มีใครแบบว่าแทนที่แฟนเก่าจนกระทั่งแบบมาเจอคุณอะแล้วเขาจะชัดเจนไหมอะ เขารู้สึกมีความสุขและหวั่นไหวขึ้นมาแบบเหมือนก่อนหน้านี้เหมือนคนแห้งแล้งห่อเหี่ยวแบบจะตายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย พอหลังจากที่เขาเจอคุณอะจากที่แบบมันทำให้ตัวเขาอะ เมื่อก่อนอะเขา concentrate เกี่ยวกับเรื่องของแฟนเก่าแฟนเก่าเศร้าอะไรอย่างเงี้ยอยู่แต่เรื่องของแฟนเก่าแฟนเก่าแฟนเก่าอะค่ะ แต่ตอนเนี้ยคือ เขาเหมือนแบบยิ้มได้มากขึ้นอะไรได้มากขึ้น เพราะว่ามาเจอคุณอะเหมือนจุดโฟกัสอะมันเปลี่ยนไปนะคะมัน ขึ้นนะคะแต่ว่าก็ยังต้องใช้เวลาอยู่อะที่เห็นนะ จะสรุปจะได้ครบไหมอะเอาดีๆนี่คือถามมานานแล้วนะไพ่ก็ไม่ตอบนะคะ50-50หรอ ไพ่ดาบ เดอะซันโหแต่ต้องใช้เวลาเลยนะเวลาจริงจังเลยนะ จนกว่า สุดท้ายจะได้ครบค่ะแต่ว่ามัน ต้องให้เวลา เขาอะ หรือแม้กระทั่งหรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้เคยคือคุณเข้าใจไหมว่าคนที่เพิ่งเลิกกับแฟนเก่าแล้วมันยังรักอยู่อะ มันยากนะที่จะเริ่มต้นใหม่เอาจริงๆ คนโสดปกติที่ไม่มีพันธะอะไรเลยนะยังรู้สึกยากแล้วอะในการ ที่จะเริ่มต้นใหม่อะแต่กับคนที่ยังลืมแฟนเก่าไม่ได้อะโอ้โหไม่พูดเลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ใช้เวลาจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่แบบ แย่จริงๆอะคือบางครั้งอะ มันทำอะไรไม่ได้หมายถึงต่อให้เรา ทำดีแค่ไหนต่อให้เราแบบดีแค่ไหนอะถ้าเขายังรักแฟนเก่าอยู่อะมันทำให้ สิ่งที่เราทำให้ไปอะแทนที่มันจะได้คุณค่าแบบ 100% อะมันกลับเป็น1ข้อเปรียบเทียบกับคนอื่น2คือกลับกลายเป็นอะไรที่แบบ เหมือนมันไม่ถึงแตะใจเขา 100% อะคือถ้าคิดจะรักกับคนนี้นะคะ ขอโทษนะ ถ้าคิดจะรักกับคนนี้คือต้องทำใจให้ได้ต้องใจถึงอะ น่ะพี่พูดแค่เนี้ย ถามว่าจะได้คอมมิตเมนต์ไหมหรอเอาจริงๆเปอร์เซ็นต์อะมันจะได้ชัดเจนไหมอะมันได้ประมาณสัก ได้อยู่แล้วอะประมาณสัก 70-80% เลยนะเขาอยากจะคอมมิตเมนต์กับคุณแต่ว่า เขาขอเวลาให้เขาอะได้ลืมแฟนเก่าจริงๆก่อนนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวสรุปอีกทีนึงสั้นๆว่าเขารู้สึกไงกับเรา แต่งงาน อยากลุย แต่งงาน กลัวความรักกลัว เขารู้สึกยังไงกับเรา เขากลัวว่าเหมือนเขาอันนี้บี้พูดให้สองอย่างนะคือหนึ่งเขาอาจจะเคยแต่งงานหรือว่าเขาอาจจะเคยคิดที่จะแต่งงานกับแฟนเก่าอะ แล้วเขาเองก็คงรู้สึกเหมือนแบบเราน่าจะไปบุคลิกคล้ายแฟนเก่าหรืออะไรที่มันแบบ เขามีความไม่มั่นใจแต่ถ้าสมมติว่าคุณมาแทนที่คนคนนั้นได้จริงๆอะ เขาอยากจะแต่งงานกับคุณเลยนะบี้เห็นไพ่แต่งงานเยอะมากคือเหมือนถ้าเขารักใครอะเขาจะรักจริงจริงๆเลยนะแบบถึงขั้นหวังแต่งเลยนะแต่เขาขอโอกาสหน่อยได้ไหมขอให้เขาได้แบบ รักษาแผลใจก่อนเพราะว่าหลังจากที่เขาเลิกกับแฟนเก่ามาคือเขาไม่เคย รู้สึกกับใครเลยนะแบบว่าเขาไม่เคยรู้สึกจะต้องให้โอกาสใครหรือว่าเขาไม่เคยที่ต้องมานั่งรู้สึกว่าแบบ เนี่ยสนใจใครเลยหลังจากที่เลิกกับแฟนเก่าอะค่ะ อุ๊ย เดี๋ยวก่อนนะไพ่ราศีบี้ต้องเปิดประมาณ 3-4 ใบสิ มีราศีสิงห์ราศีพิจิก ราศีพฤษภนะคะแล้วก็ราศีตุล หัวบี้จะได้อยู่สภาพปกติแล้ว <laughs> นี่นะคะ สิงห์พิจิกพฤษภตุล ตามนี้เลย ฉันไม่ควรแบบว่าไม่ห่วงสวยเลยใช่ไหม <laughs> งงตัวเองมากสภาพแบบชุดนอนมาหมดนะคะ ขอให้ได้ทำงานนิดนึงก็ยังดี มาดู Romantic Angel นะคะไพ่มีอะไรอยากจะบอก Trust ขอให้คุณเชื่อบี้ว่านะ วันนี้เขามั่นใจนี่เขากลับมาแต่งงานเลยนะเนี่ย ขึ้นไพ่แต่งงานเยอะมากบอกเลย ถ้าใครอยากให้เขาแบบ อาจจะต้องใช้ความพยายามนิดนึงอะนะคะ ในความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะต้องเหนื่อยหรือว่าอาจจะต้องอดทนอะบอกเลย แต่พี่พูดเลยนะ ถ้าคุณได้ใจคนเนี้ย ขอให้เขาได้ลืมแฟนเก่าก่อนเนี่ย บอกเลยว่าเขาอาจจะเป็นคู่แท้ของคุณก็ได้ ขอให้คุณเชื่อว่าคนคนนี้ใช่ แล้วก็มีเกณฑ์ที่ได้แต่งงานมาขึ้นไพ่แต่งงานจังเลย เอ๊ะทำไมพี่เห็นเหมือนไพ่แต่งงานอะ ใช่ ความรักที่แท้จริงมันก็ต้องมีอุปสรรคเนาะ ความรักของโซเมตอะค่ะ ขอข้อความหน่อยเขามีอะไรอยากจะบอกคุณหรือคุณอยากจะบอกอะไรกับเขา เธอเคยรู้สึกเหมือนฉันบ้างไหม เธอรู้ใจฉันที่สุดแล้ว ฉันอยากมีเธออยู่ใกล้ๆ ฉันก็อยากให้มีปาฏิหาริย์ โอเคนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บี้ด้วยนะคะ ใครที่อยากปรึกษาส่วนตัว อยากเรียนคลาสไหน หรืออยากซื้อของนะคะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ